สวัสดีค่ะ ยายนิวแคนาดา FC มื้อนี้ก็มีข่าวคราวเรื่องแม่แพรวมาเว้าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ ลาวประกาศปิดเฟซชั่วคราว เดี๋ยวอ่านให้ฟังเลยเด้อจ้ะเด้อ ข้าพเจ้า นส.พัฒนันท์ ทศรักษา ในนามหมอลำแพรวพราวแสงทอง ขอขมากรรมต่อท่านทั้งหลาย ที่ได้ล่วงเกินท่านมาโดยประการใดๆ ก็ตาม ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี นับตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นไป จนปัจจุบันชาติ ขอท่านทั้งหลายโปรดอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอบุญกุศลจงบังเกิดแก่ทุกท่าน สาธุ เฟซนี้งดใช้จนถึงวันที่ 6 กรกฎาคม 67 ส่วนเพจหมอลำแพรวพราวแสดงแสงทองทุกโพสต์และคลิปจะเป็นหน้าที่ของแอดมินนะคะ FC กำลังไหลเข้ามาส่งกำลังใจล้นหลามนะคะเนาะ สาธุค่ะ สาธุจ้า อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุครับ สาธุ อนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุค่ะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ สาธุค่ะ สาธุ อนุโมทนาสาธุค่ะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกุศลด้วยนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ สาธุค่ะ คนกำลังไหลเข้ามาให้กำลังใจแม่แพรวเพิ่น ก็ขออนุโมทนาสาธุนำเด้อแม่แพรว คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า มีจั่งใดก็ฝากข้อความไว้ เดี๋ยวแอดสิมาตอบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย